And our goal is not enough.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการวัดตำแหน่งข้อมูลนะครับ การหาค่าเปอร์เซนไทล์นะครับ ตัว P ต่อ ค่าเปอร์เซนไทล์นี้เป็นการแบ่งข้อมูลออกเป็นร้อยส่วนนะครับ ซึ่งตัว P ที่เราจะหาตัวย่อนะครับเปอร์เซนไทล์จะมีตั้งแต่เปอร์เซนไทล์ที่หนึ่งถึงถึงเปอร์เซนไทล์ที่เก้าสิบเก้านะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ขั้นแรกในการหาการวัดตำแหน่งข้อมูลนะครับ ก็คือการเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะครับ เรียงข้อมูลจากน้อยไปหามาก อ่ะตัวแรกก็คือ สิบสอง ครับ อ่ะเปลี่ยนสีสักนิด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า สิบเก้า มีสองตัว ยี่สิบ ยี่สิบห้า อ่ะมาดูสูตรหาตำแหน่งเลยนะครับ เปอร์เซนไทล์ สูตรตำแหน่ง P สามสิบสาม อ่ะเดี๋ยวเขียนสูตรก่อนแล้วกัน สูตรนะครับ พี ไอ เท่ากับ I คูณ N บวกหนึ่ง ถ้าเปอร์เซนไทล์นี้จะเป็นส่วนร้อยนะครับ โจทย์เขาให้หา P สามสิบสาม I ของเราก็คือ สามสิบสาม N ก็คือจำนวนข้อมูล มีตัวเลขอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปลว่า N เท่ากับ เจ็ด อ่ะ มาหาต่อครับ เจ็ด บวก หนึ่ง ส่วน หนึ่งร้อย ได้เท่ากับ สามสิบสาม คูณกับ เจ็ด บวก หนึ่ง เจ็ด บวก หนึ่ง ก็คืออะไรครับ เจ็ด บวก หนึ่ง คือ แปด แปด คูณกับ สามสิบสาม ได้เท่ากับ สองร้อยหกสิบสี่ ส่วน หนึ่งร้อย ใส่ทศนิยมไป สอง ตำแหน่งนะครับ ส่วน หนึ่งร้อย จะได้ตำแหน่งข้อมูลออกมาเป็นตำแหน่งที่ สองจุดหกสี่ อ่ะ วิธีการดูตำแหน่งนะครับ เราจะถือว่าข้อมูลตัวที่หนึ่งนี้เป็นตำแหน่งที่หนึ่ง ข้อมูลตัวที่สองเป็นตำแหน่งที่สอง ข้อมูลตัวที่สามเป็นตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่ สองจุดหกสี่ ก็ต้องตกอยู่ระหว่างข้อมูลตัวที่หนึ่ง อ๋อไม่ใช่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองกับตัวที่สามนะครับ อ่า ตัวเลขที่อยู่ระหว่าง สิบสาม กับ สิบเจ็ด มันจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ คราวนี้เราจะหาค่าของเปอร์เซนไทล์ที่ สามสิบสาม นะครับ วิธีการนะครับ ดูตำแหน่งที่เป็นจำนวนเต็มก่อน ตำแหน่งที่เท่าไหร่ที่เป็นจำนวนเต็ม ตำแหน่งที่สองนะครับ ให้เรายกค่าของตำแหน่งที่สองมาก่อน ซึ่งตำแหน่งที่สองก็คือ สิบสาม นั่นเอง บวกกับทศนิยมนะครับ ส่วนที่เกินมานะครับ ศูนย์จุดหกสี่ ทศนิยมที่เกินนะครับ คูณกับผลต่างระหว่างช่องนะครับ ที่มันตกลง มันตกลงอยู่ระหว่าง สิบสาม กับ สิบเจ็ด นะครับ ผลต่างระหว่างช่องก็คือเอาตัวมากลบตัวน้อย อ่า คราวนี้ก็คิดเลขนะครับ วิธีการคิดเลขให้นักเรียนคิดเครื่องหมาย ก่อนจะคิดเครื่องหมายให้คิดในวงเล็บให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วคิดคูณหาร แล้วก็ตามด้วยบวกลบนะครับ อ่ะ เราคิดในวงเล็บก่อน สิบเจ็ดลบสิบสาม ได้ สี่ เพราะฉะนั้นจะได้ สิบสาม บวก ศูนย์จุดหกสี่ คูณกับ สี่ ถ้ามีบวกกับคูณเราก็ต้องทำคูณหารก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคูณกันก่อน ศูนย์จุดหกสี่ คูณกับ สี่ นะครับ ศูนย์จุดหกสี่ คูณ สี่ มีค่าเท่ากับ เท่ากับ สองจุดห้าหก พอบวกกันแล้วก็จะได้ สิบห้าจุดห้าหก นี่คือค่าเปอร์เซนไทล์ที่ สามสิบสาม อ่ะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ อ่ะ จากตัวอย่าง สิบเก้า ยี่สิบห้า หกสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หกสิบห้า สามสิบสอง เจ็ดสิบสี่ เก้าสิบเก้า สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด จงหาเปอร์เซนไทล์ที่ ยี่สิบหก นะครับ อ่ะ ขั้นแรกเลย อ่ะ วิธีทำนะครับ เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะครับ อ่ะ มาเริ่มเรียงกันเลย เริ่มจาก สิบ สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบห้า สามสิบสอง หกสิบห้า หกสิบเก้า เจ็ดสิบสี่ แปดสิบสี่ เก้าสิบเก้า แล้วก็หนึ่งร้อย ข้อมูลมีทั้งหมดกี่ตัวอ่ะนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ตัว แสดงว่า n ของเรามีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด นะครับ อ่ะ สูตรหาตำแหน่ง ตำแหน่งของ พี ยี่สิบหก นะครับ ตัว x ตัวนี้แทนคำว่าตำแหน่งนะ ตำแหน่งของ พี ยี่สิบหก หรือเปอร์เซ็นไทล์ที่ ยี่สิบหก เท่ากับ i คูณ n บวกหนึ่งส่วนร้อยนะครับ i ก็คือ ยี่สิบหก n ก็คือ สิบเอ็ด บวกหนึ่งส่วนร้อย จะได้ ยี่สิบหก คูณ สิบสอง ส่วนหนึ่งร้อย จะได้เท่ากับ สิบสอง คูณกับ ยี่สิบหก นะครับ ได้เท่ากับ สามร้อยสิบสอง หารด้วย หนึ่งร้อย ก็จะมีค่าเท่ากับทศนิยม สอง ตำแหน่ง สามจุดหนึ่งสอง อ่ะ วิธีการดูนะครับว่าตำแหน่งที่ สามจุดหนึ่งสอง อยู่ไหน เรามานับข้อมูลที่เราเรียงไว้แล้วนะ เราดูช่องที่เรียงแล้วนะครับ สิบ คือตัวที่หนึ่ง สิบเอ็ด ตัวที่สอง สิบเก้า เป็นตัวที่สามนะครับ ยี่สิบห้า เป็นตัวที่สี่ เพราะฉะนั้น สามจุดหนึ่งสอง จะตกอยู่ระหว่างตัวที่สามกับตัวที่สี่ อ่ะ ตกอยู่ตรงนี้ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะครับ อันนี้เป็นการ x ยี่สิบหก นี้เป็นสูตรหาตำแหน่งนะ แค่บอกว่าในข้อมูล สิบเอ็ด ตัวเนี่ย สิบเอ็ด ตัวเนี่ยเรียงลำดับกันแล้ว มี สิบเอ็ด ตัวนะครับ จะอยู่ตัวที่เท่าไหร่ อยู่ตัวที่ สามจุดหนึ่งสอง ก็คือเลยตัวที่สามมานิดนึง อ่า เราจะใช้ เราจะมาหาค่านะครับว่า พี ยี่สิบหก มีค่าเท่าไหร่ ให้นักเรียนยกตัวที่เป็นจำนวนเต็มมาก่อน จำนวนเต็มคือตำแหน่งคือสาม ตัวที่สามก็คือเลข สิบเก้า นะครับ นี่ตัวที่สาม เลข สิบเก้า บวกกับทศนิยมที่มันเกินมาก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณกับผลต่างระหว่างช่องนี้ ซึ่งช่องนี้ก็อยู่ระหว่างเลข สิบเก้า กับเลข ยี่สิบห้า เอาตัวมากตั้งนะครับ ลบด้วยตัวน้อย จะได้ สิบเก้า บวกกับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณกับ หก ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณ หก ได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ศูนย์จุดเจ็ดสอง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คือ สิบเก้าจุดเจ็ดสอง นะครับ อ่า เดี๋ยวเขียนผิดนิดนึง นี่คือเปอร์เซนไทล์ที่ ยี่สิบหก นะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็